สวัสดีครับวันนี้มาพบเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนนะครับ วันนี้ครับผมจะมาเสนอรถสี่ประตูนะครับแต่งซิ่งนะครับ เป็นการเอาตัวยกสูงนะครับมาจับใส่ชุดแต่งของ S-Sporty นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวสูงแนวซิ่งนะครับ S-Sporty มันจะออกมาในหน้าตาแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับจะเป็นตัว GLS นะครับเกียร์ออโต้ราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สีขาวแบบนี้ครับบวกราคาเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ สำหรับคันนี้ครับเราใส่ในส่วนของชุดแต่งด้านหน้าเนี่ยเป็นของ Sport One หรือ S-Sporty ยกชุดเลยนะครับผม ชายกันชนด้านล่างครับจะเป็นงานของ S-Sporty เลยนะครับก็คือยกเอาตัวเตี้ยเนี่ยมาใส่ในตัวยกสูงเลยนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นครอบคิ้วนะครับครอบกระจังหน้านะฮะตัวนี้ก็เป็น S-Sporty ทั้งชุดนะครับ ใส่ S-Sporty แล้วนะครับมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ผมว่ามันดูสปอร์ตดีนะครับ มันจะเป็นคนละแนวกับตัว ชุดแต่งที่มีห่วงแดงนะครับผม นี่ฮะ มาด้านข้างกันบ้างดีกว่าครับด้านข้างครับล้อแม็กจะเป็นลาย ใบพัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานของ Emotion R นะครับ จะเป็นสีดำเงาตัดด้วยสีแดงนะครับนี่ครับ ขอบขอบก้านนะครับจะเป็นสีแดงนะครับ นี่ ล้อก็จะเป็นขอบสิบแปดครับ ยางก็สองหกห้า หกสิบนะครับ อาร์ สิบแปด จะเป็นรางยายลายซิ่งนะครับผมตัวนี้ก็มาแนวซิ่งแล้วนะครับล้อกับยางก็ต้องซิ่งตามไปด้วยนะครับ นี่มากันต่อครับ กระจกมองข้างครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบของ S-Sporty ก็คือชุดของเขานะครับ จะมีทั้ง ชุดในส่วนของกระจกนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์ด้าน ด้านเก๋งนะครับสปอยเลอร์ท้ายเก๋งนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงาน S-Sporty เหมือนกันนะฮะ ชายบันไดทำสีดำครับ ให้ด้านล่างมันดูดุดูเข้มนะครับด้านบนนี่คงความสปอร์ตเอาไว้นะครับ เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับ กันชนหลังทำสีนะครับนี่ ทำไมต้องทำสีกันชนนะครับเพราะว่า ชุดด้านหน้านะครับมันจะมีในส่วนของสีดำอยู่แล้วนะครับ ด้านข้างเนี่ยเราก็ควรที่จะตัดให้มันเป็นสีดำนะครับแล้วเราก็มาตัดที่ด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้รถ บอดี้รถของช่วงล่างนะครับตั้งแต่ ล้อนะฮะมันจะได้เป็นสีดำเสมอกันนะครับผมเพื่อความเนียนครับนะครับ นี่ฮะ คันนี้แต่งไม่เยอะครับนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้ฮะมีชุดแต่ง S-Sporty นะครับ ทำสีกันชนทำสีบันไดนะครับแล้วก็ กันศาสตร์นะครับแล้วก็สปอยเลอร์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่า ภายในตัวนี้ครับเบาะเดิมๆของเขานะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นเบาะหนังให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหนัง พี วี ซี นะครับ จะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยตะเข็บสีแดง วิทยุก็เดิมๆครับมากับรถอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น หน้าจอทัชสกรีนนะครับ นี่นะดูห้องโดยสารด้านหลังกันสักนิดนึงครับ เบาะเราจะเปลี่ยนทั้งชุดนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะ นี่ครับ ดูความประณีตของงานนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เราจัดเป็นแคมเปญแถมให้ลูกค้าได้สบายนะครับสำหรับลูกค้าที่ รถเลือกรุ่นรถที่เป็นเบาะผ้านะครับและอยากได้เบาะหนังนะครับอัปเกรดเพิ่มเราจัดให้ครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันดีกว่าครับไปครับผม
โอเคค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจมิตซูมหาชนนะครับวันนี้ครับเรามาอยู่กับเจ้าของรถนะครับ Triton GLS นะครับ แต่งซิ่งเลยนะครับคันนี้นะครับชุดแต่งนะครับก็อย่างที่ผมรีวิวไปเมื่อต้นคลิปนะครับมันจะเป็นชุดแต่งของ S-Sporty นะครับแต่เป็นชุดแต่งของ S-Sporty ในชุดตัวยกสูงนะครับตัวยกสูงกับตัวเตี้ยจะต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกของเจ้าของรถนะครับก็คือพี่โอนะครับกับพี่นางนะครับผมเดี๋ยวเรามาถามพี่เขาว่าทำไมพี่ก็ถึงชอบสไตล์นี้นะครับแล้วก็ เลือกซื้อรถกับมิตซูมหาชนเนี่ยยากหรือว่าง่ายนะครับมาครับเรามาพบกันเลยสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับก่อนอื่นเลยนะครับทำไมพี่ถึงเลือกซื้อรถกับช่องทางมิตซูมหาชนครับ
เพราะว่าหนึ่ง คือที่แต่งที่เราก็สั่งไหนโอเคเราได้แล้วก็ ง่ายๆ ทุกอย่างเราเดินทางสะดวกด้วย
ก็คือใกล้บ้าน
ใช่
ครับใกล้บ้านคุยง่ายใกล้บ้าน คอนเซ็ปต์เลยคุยง่ายใกล้บ้านครับ <laughs> นะครับผมแล้วก็ ผมรีวิวตัวออฟโรดตัว แต่งอย่างอื่นไปมากมายเลยแต่ว่าสไตล์นี้ก็คือเป็นสไตล์ที่พี่โอกับพี่นางชอบนะครับ ถูกใจไหมครับพี่ ตรงปกไหม ตรงปกนะตรงปกนะครับผมแล้วก็ การเตรียมเอกสารในการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับแล้วก็การคุยเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับตลอดที่ผ่านมาที่เราคุยกันไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์หรือว่าการทำสัญญาต่างๆครับผม
ก็ไม่ยุ่งยากพี่เอกสารอะไรเราขาดเนี้ย เซลล์ พี่พี่ชายก็จะดูแลจัดให้
ครับก็คือประสานงานได้ไวเนาะครับผมนะครับเอกสารจัดง่ายไม่ยุ่งยากนะครับก็ขาดเหลือตรงไหนเนี่ยเราจะดำเนินการนะครับในเรื่องของประสานงานกับธนาคารกับลูกค้านะครับให้ไวที่สุดเพื่อที่ลูกค้าจะได้รับรถตามฤกษ์นะครับผมสุดท้ายนี้ครับพี่ครับอยากให้พี่โอกับพี่นางนะครับฝาก สำหรับลูกค้าท่านอื่นนะครับที่กำลังแบบลังเลในการเลือกซื้อของออนไลน์หรือว่าการดูแบบของออนไลน์แล้วตัวจริงมันจะมาตรงปกไหมหรือว่า มันจะได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับอยากให้พี่ฝากนิดนึงว่าที่พี่ดูมากับที่พี่มารับรถเนี่ยความรู้สึกของพี่เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกเหมือนพี่
ก็คือตอนแรกเราเห็นแค่ในรูปไงพี่
ครับผม
แค่แบบอยากจะลองเฉยๆเอาพอมาเจอเนี้ยเออเราชอบเรารู้สึกเลย
อ๋อตามหลักหลักๆเลยคือพี่ชอบพี่นางชอบ ครับผมอยากจะให้ฝากเพื่อนๆนิดนึงครับว่าใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ
สำหรับใครที่มองหาที่แบบบางคนอาจจะบอกว่าเออรถนอกกระแสบ้างอะไรบ้าง
อ่าสำคัญเลย
อยากให้เขาลองลองเปลี่ยนความคิด
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ลองแล้วจะรัก
ใช่ สวยสวยจริง
<laughs> ครับผมนะครับสุดท้ายนี้ครับพี่ผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับขอบคุณพี่โอกับพี่นางมากๆนะครับที่ไว้วางใจให้เราดูแลนะครับผมแล้วก็อยากจะ ขอให้พี่นะครับสตาร์ทรถคันนี้เมื่อไหร่ก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับพี่ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกงวดเลยนะครับไม่ถูกรางวัลเล็กก็รางวัลใหญ่เนาะแต่ขอให้ได้ถูกนะครับแล้วก็ขอให้พี่ กิจการรุ่งเรืองนะครับเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็เลื่อนตำแหน่งไวๆนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ นะครับสำหรับเจ้าของรถคันนี้นะครับต้องบอกว่าน่ารักมากๆนะครับผมแล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังมองหารถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นมิราจแอททราจหรือว่ารถครอบครัวนะครับอยากได้กระบะสักคันหนึ่งไว้ต่อยอดกิจการนะครับอย่าลืมครับมิตซูมหาชนนะครับ คุยง่ายใกล้บ้านครับ ไกลบ้านเราก็จัดครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับผมไปดูรอบคันกันมาแล้วนะครับ สำหรับสายซิ่งนะครับแต่ไม่ชอบตัวเตี้ยนะครับอยากได้เป็นตัวยกสูงนะครับ จัดแบบซิ่งซิ่งเลยนะครับจัดให้ซิ่งกว่านี้ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโหลดหน้านะครับ ย้ายแหนบเราจัดให้ได้หมดนะครับขอเพียงแค่ลูกค้า มีแบบในใจนะครับแล้วก็มี รูปแบบในการแต่งรถนะครับเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับต้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับและท่านใดนะครับที่จะสอบถามแคมเปญรถยนต์นะครับเบอร์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป add มาได้เลยโทรมาได้เลยครับยินดีให้บริการสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ